สวัสดีค่ะ เค้กจาก IBEX Trader นะคะ ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าด้วยพอดแคสต์ episode ที่ 4 วันนี้หัวข้อของเราคืออะไรคะอาจารย์
หัวข้อวันนี้ครับคือ Sit Out Power Sit Out Power นะครับ ถ้าฟังดูเนี่ยอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับคำนี้หรือว่าเทอมนี้นะครับ มันเป็นเทอมที่ Mark Minervini ครับ หรือว่า US Investment Champion ของปีปัจจุบันเนอะ2022 นะครับ ได้ coin หรือว่าได้บัญญัติขึ้นมานะคำนี้โดยความหมายแล้วครับ มันหมายถึงว่าวินัยในการอดทนรอลงทุนในเฉพาะ Trade Setup ตาม Trading Plan หรือว่าแผนในการลงทุนของเราเท่านั้นเนาะ โดยที่เราเนี่ยไม่วอกแวกไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ นอกเหนือจากที่เราได้คิดหรือว่ามีแบบกำหนดแผนไว้แล้ว เช่นแบบเราไม่ได้เปลี่ยนไปลงทุนกลยุทธ์อื่นๆ ไปไปมาๆหรือว่าเราไม่ได้แบบเชื่อลงทุนตามข่าววงในหรือว่าแบบ เชื่อตามที่เพื่อนเขาบอกอะไรอย่างนี้โดยปราศจากการวิเคราะห์เนาะ
คือไอ้คำว่าวงในเนี่ยจริงๆแล้วเคว่ามันน่ากลัวนะคะ คือบางทีเราก็อาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าไอ้ที่ว่าวงในเนี่ยมันวงในจริงหรือเปล่า หรือวงในแค่ไหน แล้วจะวงในไปในทุกหุ้นทำนายราคาอนาคตได้ทุกหุ้นเลยก็คงจะไม่ใช่
ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับคุณเค้กคำว่าวงในเนี่ยครับก่อนที่เราจะมาเข้าถึงเรื่อง Sit Out Power นะผมอยากจะบอกอันนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าวงในเนี่ย ใช่ครับมันอาจจะเป็นข่าววงในแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคำว่าวงในเนี่ย การที่เราจะใช้ข้อมูลนี้ได้ครับในการลงทุนซื้อขายได้เนี่ยมันต้องเป็นข้อมูลวงในที่มาแบบเป็น Tier Zero คืออยู่ตั้งแต่แบบออกมาจากปากผู้บริหารเลยนะแต่โดยส่วนใหญ่ครับคำว่าวงในที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันเนี่ยมันจะเป็นวงในแบบว่า tier 100แล้วคือแบบว่าได้ยินมาไม่รู้ตั้งกี่หูต่อกี่หูต่อกี่หูแล้วสุดท้ายอ่ะเราก็จะกลายเป็นแค่เม่าที่เข้าไปซื้อทีหลังเนาะอันเนี้ยมันไม่ควรจะเอามาใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุน ในทุกกรณีเลยนะครับผมว่าลำบากมากคราวนี้พอเรารู้ถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับผมจะอยากจะมาพูดถึงความสำคัญของการที่เรามี Sit Out Power เนาะการที่เราเนี่ยมีความอดทนรอที่จะเทรดเฉพาะใน setup ที่เราถนัดหรือว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงเท่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์จริงๆกับนักลงทุนมากๆเลยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะจะจำแนกเป็นการเหมือนจะจำแนกเป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อย่างที่1ครับการที่เราเทรด ไปตามแผนการหรือกลยุทธ์ของเราเนี่ยที่ได้มีการทดสอบกับตลาดในอดีตมาแล้วเป็นอย่างดีครับมันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสชนะในทุกๆไม้ที่เราเล่นเนาะเพราะว่าถ้าเราได้มีการ backtest มาแล้วครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย กลยุทธ์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะชนะตลาดมากน้อยขนาดไหนพอเรามี mindset นี้ปุ๊บเราเทรดไปด้วย mindset อย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มความมั่นใจว่าเฮ้ยเราอะทดสอบมาแล้วมันใช้ได้จริงกับตลาดนะพอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเราจะเริ่ม มีเทรดในใต้เข็มขัดแล้วเนาะแบบมีเทรด เขาเรียกนะ under the belt มากขึ้น เราก็จะเริ่มมีความมั่นใจสามารถทำให้เราเทรดไม้ที่ใหญ่ขึ้นได้ จากตอนแรกอาจจะเทรดแค่ไม้ละไม่กี่พันไม่กี่หมื่นนะ สักพักพอเริ่มมั่นใจขึ้นเราอาจจะเทรดไม้ละแสนไม้ละล้านไม้ละ10ล้านได้ โดยที่เราอ่ะไม่ได้มีผลกระทบกับ psychology มากนะกำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นได้แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไร อย่างที่2ครับ การที่เราเล่นหุ้นหรือว่าเทรดใน setup เดิมๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถบริหารความเสี่ยงได้ง่ายนะครับ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราเล่นเทรด setup แบบเดิม มันจะทำให้เรารู้ครับว่าพฤติกรรมอะไรของหุ้นหลังจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย อะไรอ่ะเรียกว่าปกติ อะไรเรียกว่าไม่ปกติ พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ เช่นสมมุติผมเป็นtrend following ผมก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆ เข้าทุกครั้งที่แบบสมมติผมเล่น break out เล่นหลังจาก break out ไปปุ๊บ พฤติกรรมของหุ้นอะไรที่เรียกว่าปกติ อะไรที่เรียกว่าไม่ปกติ พอผมรู้อย่างนี้ปุ๊บ ผมก็จะสามารถ มีเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองนั่นแหละครับว่าสามารถตัดสินใจทำกำไรได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ปกตินะทำกำไรก่อนดีไหมหรือว่าเฮ้ยอันเนี้ยปกติถือต่อ หรือว่าเฮ้ยอันนี้โอ้โหแบบเป็น super violation หรือว่าแบบว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในทุกกรณี ผมก็จะตัดขาดทุนได้ทันท่วงทีเนาะและ ประโยชน์ข้อที่ 3 นะครับ ลดการขาดทุนจากความผิดพลาดในการลงทุนเทรด setup ที่เราไม่ชำนาญนะครับ ประเด็นมันอยู่นี้ครับคุณเค้กการที่เรา เล่นอะไรแบบว่า เล่นไปเรื่อยๆเล่นโดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์อย่างเงี้ยครับมันจะทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะเราขาดทุนไปเรื่อยๆขาดทุนไปเรื่อยๆแทนที่จะแบบโฟกัสแค่อย่างเดียวเนาะมันจะได้กำไรไปเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยสมมติผมเล่น setup แบบ A แล้วสักพักเบื่อปุ๊บไม่มีไปเล่นแบบ B แบบ C กลายไปมากลายเป็นผมแบบเฮ้ย นึกว่าเทรด setup แบบ A มันไม่กำไรซะงั้น เพราะจริงๆแล้วเนี่ย B กับ C มันขาดทุนเนาะผมก็ไม่รู้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆ อันนี้คือไม่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเรามาดูครับเราก็จะเห็นได้เลยนะว่าจากความสำคัญตรงนี้มันจะเห็นได้เลยนะครับว่านักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาอย่างเดิมๆครับคือเขาไม่สามารถอดทนเล่นอะไรเดิมๆหรือว่ารูปแบบเดิมๆได้เป็นระยะเวลานานเนาะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ 1. เพราะว่าเทรด setup ครับมันไม่ได้ใช้เวลาแบบเขาเรียกนะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะเช่นแบบว่าผมเล่นวันจันทร์แล้วจะมีอีกทีวันอังคารมีอีกทีวันพุธบางครั้งอะครับถ้าอย่างส่วนตัวผมนะบางครั้งอะผมเล่นวันจันทร์นะครับผมไม่มีอีกเลยประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์เนาะแล้วค่อยมีอีกเทรดหนึ่งมาให้เล่นนะครับพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเกิดอาการคันมือครับอยู่นิ่งๆไม่ได้เนาะเห็นหุ้นตัวนู้นตัวนี้วิ่งแล้วแบบอยากจะเข้าไปเล่นอยากจะเข้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาหรือว่ามีเพื่อนคนนู้นคนนี้คนนั้นมาบอกว่า เนี่ยข่าววงในอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ทีวีบอกว่าหุ้นตัวนู้นตัวนี้ดีพอเจอปัจจัยอย่างนี้กระทบเข้าไปเยอะครับเริ่มเกิดอาการคันมือเริ่มอยากเล่นแล้วมันก็จะเริ่มเข้า Cycle of Doom อย่างในพอดแคสต์ที่ผ่านมาที่ผมบอกก็คือ เล่นหุ้นแล้วไม่กำไรครับ เพราะว่าทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆสักพักก็เฮ้ยกลยุทธ์นี้ไม่ work แต่ในความเป็นจริงอาจจะ work นะแต่แค่เราเล่นๆหลายๆอย่างรวมกันจนมันไม่ work ครับเราก็เลยคิดว่ามันไม่ work เนาะจนสุดท้ายเราก็เฮ้ยไปเปลี่ยน strategy เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขาดความชำนาญทำไปทำมามั่วไปหมดนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเละเทะเนาะ
ค่ะอาจารย์คือจริงๆแล้วเค้กติดใจไอ้คำว่าคนวงในมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างคนรอบตัวเค้กเนี่ยบางทีเขาก็ ไม่ได้ใช้ strategy ใด strategy หนึ่งขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็เหมือน ฟังมาจากนักวิเคราะห์หรือใครก็ตามที่เหมือนเขาว่าเก่งแล้วเป็นคนวงในค่ะแต่ทีเนี้ยเค้กมองว่าเมื่อเราใช้ทฤษฎีไวคอฟในการวิเคราะห์จริงๆแล้วต่อให้เราไม่รู้จักคนวงในกราฟมันก็คงจะบอกเราเองล่ะค่ะว่าคนวงในที่ว่าเขากำลังจะทำอะไร จะยกราคาหรือทุบราคา เพราะทฤษฎีไวคอฟมันก็คือการแกะรอยนักลงทุนรายใหญ่ที่กำลัง manipulate ตลาดอยู่นั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคุณเค้กประเด็นมันอยู่นี้ครับคือถ้าเราพูดว่าเราใช้ทฤษฎีทางเทคนิคนะไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นสมมุติเราบอกว่าใช้ Elliott Wave ใช้ Wyckoff ใช้ Dow Theory underlying assumption หรือว่า ข้อสมมติฐานข้อแรกสุดของทุกๆทฤษฎีครับเขาจะพูดอย่างชัดเจนเลยนะว่า price discounts everything หมายความว่าไม่ว่าจะมีข้อมูลอะไรข่าวสารอะไรเกิดขึ้นในตลาดนะครับ ข้อมูลรายใหญ่อย่างงู้นข้อมูลวงในอย่างนี้สุดท้ายครับถ้าเราแค่วิเคราะห์ราคาและ volume ไม่ถูกต้องนะเราก็จะรู้แล้วนะว่าสุดท้ายอ่ะ รายใหญ่เขากำลังทำอะไรรายใหญ่เขาเก็บของอยู่หรือเปล่าหรือว่ารายใหญ่เขากำลังกระจายหุ้นนะ พอเรามี mindset นี้ปุ๊บครับผมเลยอยากจะบอกว่าเนี่ย ถ้าเวลาเราไม่มี sit out power นะครับโดยส่วนใหญ่อะถ้าพูดถึง solution นะมันจะเกิดจากหลายๆสาเหตุนะครับสาเหตุที่1เนี่ย โดยส่วนใหญ่ครับจะเกิดจากการขาดความเชี่ยวชาญในการใช้กลยุทธ์เนาะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้มีภาพที่ชัดเจนในหัวนะว่า trade setup หรือว่าperfect trade setup ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะ มีหน้าตาเป็นยังไง ต้องดูปัจจัยอะไรบ้าง ต้องพิจารณาอะไรประกอบบ้าง ปัจจัยอะไร 1 2 3 4 ที่เราควรจะดูพร้อมกัน จนเราเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเทรดเนี้ยถ้าเราโดนแน่ๆ ยังไงก็ต้องได้กำไร ความแม่นยำมันสูงเนาะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะ พอเขาไม่นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ เขาก็เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นภาษาลงทุนเขาจะเรียกว่า messing around นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่านึกไม่ออกเหมือนจินตนาการไม่ออกแบบไม่มีความชำนาญจนเห็นภาพที่ชัดเจนว่าเฮ้ยนี่แหละ เทรดของเรา ถ้าเกิดจากกรณีนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำเลยนะ ให้ทำการ back test กลยุทธ์ตัวเองในข้อมูลอดีตครับ ให้เยอะๆเลย จนเราเกิดความชำนาญนะ แต่ที่ผมอยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับว่าคำ back test เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเปิดกราฟทั้งหมดแล้วดูนะ อันนั้นอ่ะมันจะค่อนข้างมโนได้ง่ายนะครับ ว่าเรารู้นะ เพราะมันมี ถ้าเป็นภาษาลงทุนเนี่ยเขาจะเรียก benefit of hindsight นะคือเรามีข้อมูลในอนาคตดูแล้วเราเลยรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันต้องเข้าลงทุนนะ แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันต้องวิเคราะห์เหมือนอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ดูใน ไลฟ์ของตัวอย่างวิเคราะห์การลงทุนด้วย Wyckoff Method นะ ค่อยๆเปิดมาทีละบาร์ครับ ทีละแท่ง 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 แล้วค่อยๆวิเคราะห์ไปเสมือนว่าเรากำลังดูตลาดแบบจริงๆเนาะเราถึงจะสามารถฝึกความแม่นยำจนเกิดความชำนาญแล้วแบบเออโอเค เรารู้แล้วว่าถ้าเทรดมันมาแบบเนี้ยมันคือท่าของเรา อันนี้คือ ตัว สาเหตุที่หนึ่งที่เกิดจากความเขาเรียกนะครับ เกิดจากความไม่มีความเชี่ยวชาญในการใช้กลยุทธ์เนาะอย่างที่สองครับ เกิดจาก trading psychology ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ลงทุนโดยขาดสติแล้วเหมือนโดนความโลภดึงเข้าไปนะครับ หมายความว่าไงเห็นพูดว่า สมมติว่า ผมลงทุนแบบWyckoff แบบ trend following อยู่ สักพักเนี่ยดู setup แล้วไม่เห็นหุ้นสักตัวเลยอยู่ดีๆครับ เพื่อนโทรมา หรือว่าเฮ้ยเห็นหุ้นตัวอื่นมันวิ่งกระฉูดวุ้มวับวุ้มวับ พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยโหโดนความโลภ จาก trading psychology ตัวเองดึงเข้าไป ลักษณะเนี้ย มันจะเกิดจากสตินะครับ หรือว่า ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ถ้าเกิดจากสาเหตุนี้นะครับ ผมจะแนะนำ3อย่างนะ1ครับ ทำการบ้านหุ้นทุกเย็นแล้วปิดจอไปเลยครับ อย่าดูเยอะ เพราะว่าการที่เราดูหุ้นเยอะแล้วถ้าเรายังไม่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ครับมันจะสามารถทำให้เราแบบโดนดูดเข้าไปได้ง่ายนะ2ครับ ให้เรานั่งสมาธิเนาะฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งนะครับ ว่าเฮ้ยให้เราเห็นความคิดตัวเองว่าเนี่ยเรากำลังโลภอยู่นะ เรากำลังกลัวอยู่นะ เรากำลังอะไรอยู่นะพอเราเห็นความคิดนะครับ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ตลาดได้ดีขึ้น แล้วก็จะช่วยให้เราสามารถควบคุมตัวเองไม่โดนความโลภดูดเข้าไปในตลาดนะครับ และอย่างที่ 3 อันนี้สำคัญมากนะครับ คิดถึงอนาคตไว้ครับว่า ถ้าเราเทรดพลาดไปเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดผลยังไงกับ portfolio
อืมเคคิดว่านะจริงๆนั่งสมาธิด้วยไหมคะ
นั่งครับ
<laughs> นั่นสิจริงๆเคสกำลังจะคิดว่าหนึ่งใน solution ที่ควรเนี่ยก็คือนั่งสมาธิเนาะเพราะว่าการที่เรามองกราฟตลอดเวลาอย่างที่อาจารย์ว่าเรารับข้อมูลข่าวสารรอบทิศอยู่ตลอดคือถ้าใจเราไม่นิ่งพอเนี่ยเค้กว่ามันเตลิดได้เลยนะ
ใช่ครับประเด็นมันอยู่นี้ครับคุณเค้กคือข้อมูลในตลาดเนี่ยมันมีเยอะนะผมบอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าสมมตินะถ้าเป็นอย่างผมเนี่ย swing trader นะ มันจะเขาเรียกอะไรนะครับ มันได้รับข้อมูลข่าวสารเยอะนะ แต่อาจจะไม่ถึงขนาดคนที่เล่นเป็น day trader นะครับ บางคน day trader เนี่ยนั่งดู ticker ตลาดทั้งวันนะแล้วเหมือนมันเขาเรียกนะหุ้นมันเขียวมันแดงมันแฟลชใส่หน้าเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันโดนดูดเข้าไปได้ง่ายมากนะครับ ถ้าว่าสติสตังค์เราไม่ค่อยแข็งแรงพอ
อืมค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้แต่คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งไปค่ะก่อนจากกันเนื่องจากช่วงนี้ก็ขึ้นปีใหม่พอดีเนอะเค้กก็อยากจะถือโอกาสประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่2ปี2023และสรุปกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นของ IBEX Trader ในปี2022ที่ผ่านมาณตอนนี้นะคะวันที่อัดพอดแคสต์ตอนนี้พวกเรามี1คอร์สเรียนถ้วนแล้วค่ะคือ Wyckoff Trading Method ค่ะซึ่งเป็นคอร์สเรียนระดับ Intermediate แต่ทีนี้ในไตรมาสที่ 2 นี้ปี 2023 เราจะมีคอร์สเรียนน้องใหม่ค่ะเป็นระดับ Beginner แล้วนะคะ และถัดจากนั้นซึ่งจริงๆก็ยังไม่กำหนดช่วงเวลาแน่ชัดนะคะ ก็จะเป็นคอร์สเรียนระดับ Advanced
ใช่ครับคุณเค้กเหมือนผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่าทำไมเราถึงแบ่ง คอร์สเรียนออกเป็น3ส่วนนะครับเพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆบางคนนะครับถ้าเพิ่งจะเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะอาจจะคิดว่าถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ดี ถ้าเรามีความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยจากที่เราขาดทุนหนักๆอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นกำไรมหาศาลได้เลยเหมือนแบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นแบบ legendary trader ได้เลย อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพราะว่า trading หรือ performance ของเรานะครับ มันจะเกิดจาก skills ของเราว่าเราสามารถทำอะไรเหมือนเล่นกลยุทธ์อะไรได้ดีขนาดไหนแล้วดังนั้นครับมันควรจะเป็นขั้นเป็นตอน เช่น สมมติอย่างเอาตัวอย่างของผมเลยนะครับ ช่วงแรกที่ผมเล่นเนี่ยขาดทุนย่อยยับพอร์ตแตกเลยนะ อันนั้นอ่ะมันเกิดจากการที่เราอ่ะอยู่ในแนวโน้มที่ไม่ถูกต้องในตลาดตัวคอร์สเรียน beginner ครับ มันจะเป็นเหมือนคอร์สห้ามเลือดนะทำให้เราแบบปรับ mindset ก่อนว่าเฮ้ยการลงทุนแบบสมมติถ้าจะลงทุนตามหลัก Wyckoff แบบ trend following เนี่ยมันต้องคิดอะไรบ้าง มันมีอะไรที่ต้องดูบ้าง แนวโน้มอ่านยังไง เข้าลงทุนได้ง่าย ๆ แบบที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะว่าตัว Wyckoff Trading System เนี่ยครับหรือ Course Beginner เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้สำหรับคนที่แบบ ยังไม่ได้มีเวลาในการ commit สำหรับ การลงทุนเยอะเนาะเพราะว่างานประจำเขายุ่งอยู่แล้วนะครับ ตัว Basic Course หรือว่าไอตัว Wyckoff Trading System เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ครับ แล้ว พอจบตรงนี้ถูกไหมครับ เราจะเริ่มเปลี่ยนจากการที่เราขาดทุนหนักๆครับมาเป็นขาดทุนน้อยหรือเริ่มได้กำไรเนาะแล้วหลังจากนั้นครับเราก็จะเริ่มมาปูพื้นฐานขั้นต่อไปเป็นคอร์ส Intermediate หรือว่าคอร์สปัจจุบันนะ Wyckoff Trading Method เราก็จะเริ่มเจาะลึกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราดูปุ๊บเราจะเข้าให้คมขึ้นมามันต้องเข้ายังไง เราต้องดูอะไรบ้าง เราต้องดูราคาดู volume ยังไง ตามทฤษฎี Wyckoff แบ่ง phase ยังไงบ้าง Wyckoff Price Cycle ดูยังไงเนาะพอเราเริ่มรู้อย่างนี้ครับ จังหวะการเข้าลงทุนมันจะเริ่มคมขึ้น stop loss มันจะเริ่มแคบลง พอเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราสามารถเพิ่มกำไรได้ แล้วสุดท้ายครับคอร์ส Advanced อันนั้นคือที่ผม label ว่า Advanced คือมัน Advanced จริง ๆ นะครับ เพราะว่าเราจะมานั่งดูแบบ microscopic เลยว่า กดหุ้นแล้วกดยังไง กดแล้วให้มันลอยเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาถือรอว่าเฮ้ยจะขึ้นจะลง รู้ยังไงว่า demand supply ในตลาดตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ อ่านยังไงดู volume profile อ่าน demand zone demand อ่านโซน supply ดูยังไงว่าเฮ้ยหุ้นมันโดนดูด supply ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ advanced มากผมเลยจะให้อยู่หลังสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาเรียนก่อนโดยที่พื้นฐานข้างหน้ายังไม่แน่นอ่ะ ผมบอกได้เลยครับว่าเจ๋ง เพราะทุกๆส่วนอ่ะมันเกิดจากการเป็นจิ๊กซอว์ครับต่อประกอบกันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับตัวอย่างที่ผมจะชอบพูดให้ฟังในไลฟ์เนาะว่าช่างไม้ที่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่าง ใช้แค่ hammer กับ chisel ก็สามารถ ทำตัวงานชิ้นงานไม้เนี่ยให้ออกมาให้ดีได้แล้ว hammer กับ chisel ครับมันก็เหมือนกับตัว course basic กับ course intermediate และพอ advanced ครับก็เริ่มเหมือนกระดาษทรายเริ่มขัดให้มันคมขึ้นกำไรก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณเค
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ IBEX Trader เราไม่ได้มีแต่รายการเสียเงินนะคะคุณผู้ฟัง เรายังมีรายการสาระน่ารู้และบทความดีๆมากมายที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ โดยท่านผู้ฟังสามารถติดตามอ่านบทความของ IBEX Trader เราได้ผ่านช่องทาง Blockdit และช่องทางเว็บไซต์นะคะ เค้กแปะลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ในคำบรรยายคลิปค่ะ ส่วนช่องทาง YouTube เราและ Facebook มี 4 รายการดีๆตามนี้เลยคือ 1. ทริคหุ้นใน 1 นาที 2. รายการถ่ายทอดสดตัวอย่างการวิเคราะห์หุ้นด้วยทฤษฎี Wyckoff ซึ่งจะจัดทำขึ้นทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรงค่ะ 3. วิดีโอชุดความรู้การลงทุนขั้นต้น หรือความรู้ระดับ beginner นั่นเอง และ 4. รายการพอดแคสต์ซึ่งท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะนำสาระน่ารู้ หรือ pitfall ต่างๆที่นักลงทุนมักเจอ มาวิเคราะห์หาสาเหตุของต้นตอปัญหา และหาทางแก้ไขกันต่อไปค่ะซึ่งทั้ง 4 รายการนี้สามารถรับชมได้ฟรีนะคะ ย้ำอีกครั้งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ <laughs> โดยท่านผู้ฟังหากฟังจากช่องทาง YouTube ก็จะสะดวกหน่อย เพราะว่าทีมแอดมินได้สร้าง playlist ของทั้ง 4 รายการให้แล้ว สามารถกดเข้าไปเลือกรับชมทุกรายการได้ทุกคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ แอดมินขอกำลังใจเล็กๆจากท่านผู้ฟัง ร่วมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง IBEX Trader ของพวกเราด้วยนะคะ หรือหากใครมีคำแนะนำอะไร หรือคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพอดแคสต์วันนี้ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์การเทรดส่วนตัวก็ได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้เรื่องลงทุนกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะอาจารย์
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ